อีก สาม วันก่อตัวแน่ ห้าสิบ จังหวัดคืนนี้แรง เริ่มดึงร่อง หย่อมดึงฝน ของจริงกำลังมา รอบนี้แรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ สิบ กรกฎาคมในช่วงเย็น ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน ในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย หรือเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทย จะสามารถพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่แรงกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ล่าสุดในวันนี้อัปเดตล่าสุดในด้านของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ให้ด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ มีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง จะเริ่มก่อตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลาง และสปป.ลาวทางตอนล่าง หลังจากนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย บริเวณพื้นที่ระหว่างจังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดนครพนม หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางถึงตอนบน และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อไปนะครับ จากการโชว์โมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ล่าสุดอัปเดตในวันนี้ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ สาม วันที่หย่อมความกดอากาศต่ำจะเริ่มก่อตัว โมเดลก็จะเริ่มใกล้เคียงของจริงเข้าไปเรื่อยนะครับ ส่วนในด้านของโมเดล จี เอฟ เอส windy ดอท คอม จะเริ่มมีการก่อตัวในอีก สาม วันเช่นกันนะครับ คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หลังจากนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงทางเหนือเล็กน้อย เข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลาง และสปป.ลาวทางตอนล่าง ส่วนในด้านของโมเดล จี เอฟ เอส จะเริ่มมีการถอยตัว หลังจากเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนล่าง จะวกกลับมาที่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนาม และทะเลจีนใต้ทางตอนบนต่อไปนะครับคือด้านของโมเดลทั้งสองโมเดลยังมีความไม่ตรงกันอยู่นะครับ ส่วนในด้านของโมเดล Tropical Hybrid ของ จี เอฟ เอส ให้ตรงกับในด้านของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy ดอท คอม นะครับ ว่าจะให้หย่อมความอากาศต่ำลูกนี้เคลื่อนตัวเข้าระหว่างมุกดาหารและนครพนม รวมถึงในด้านของโมเดล จี เอฟ เอส Tropical Hybrid ก็ให้ด้านของหย่อมความอากาศต่ำลูกนี้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ระหว่างมุกดาหารและนครพนมเช่นกันนะครับ ดังนั้นทั้งสามโมเดลเริ่มเห็นพ้องต้องกันแล้ว ว่าในด้านของหย่อมความอากาศต่ำลูกนี้ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ส่วนจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่ ต้องติดตามรับชมในด้านของโมเดลในทุกวันนะครับ โมเดลเปลี่ยนแปลงได้ในทุกวัน ดังนั้นนะครับขอให้ยึดในด้านของการนำเข้าใหม่ของโมเดลและการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดส่วนในด้านของการดึงร่องและหย่อมดึงฝนในช่วงนี้จะมีการดึงในด้านของร่องมรสุมให้ค่อยๆขยับเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งบนก่อนและจะค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆดังนั้นลักษณะของการตกของฝนก็จะเริ่มมีการตกหนักตกนานและตกแช่โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคตะวันออกก่อนนะครับจากการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก่อนซึ่งในช่วงนี้ก็จะเริ่มจากกำลังอ่อนถึงปานกลางเรื่อยๆตั้งแต่วันที่สิบจนถึงสิบสามกรกฎาคมหลังจากนั้นสิบสี่จนถึงสิบแปดกรกฎาคมจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อนถึงปานกลางก็จะเพิ่มกำลังขึ้นเป็นกำลังแรงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากส่วนในช่วงนี้โดยส่วนใหญ่ฝนที่เข้ามาในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีฝนตกหนักเข้ามาแค่ในบางพื้นที่นะครับซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเฝ้าระวังและแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬนครพนมสกลนครยโสธรอุบลราชธานีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีตราดราชบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลารวมถึงนราธิวาสเฝ้าระวังฝนตกหนักในคืนนี้นะครับซึ่งอาจจะมีในบางพื้นที่ที่มีฝนตกหนักและในบางพื้นที่ก็อาจจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเกิดขึ้นได้นะครับไม่ทุกพื้นที่เสมอไปซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาก็เริ่มได้รับปริมาณน้ำและปริมาณฝนเข้ามาแล้วนะครับจากที่ตกในทุกวันแต่ไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมก็เริ่มตกถี่ขึ้นเริ่มตกนานขึ้นนะครับในช่วงนี้โดยส่วนใหญ่ปริมาณฝนที่ตกก็จะเป็นมากกว่า สามสิบ นาทีขึ้นไปแล้วนะครับดังนั้นในทุกๆภาคก็ต้องเตรียมรับมือโดยนะครับฝนที่ตกนอกจากที่จะได้ปริมาณฝนแล้วต้องระวังบริเวณพื้นที่ไหนที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมบวกกับนะครับสภาวะฝนทิ้งช่วงที่เกิดขึ้นเป็นสัปดาห์รวมถึงเป็นเดือนและในหลายเดือนในบางพื้นที่ที่ยังไม่มีฝนตกก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรงที่อาจจะเข้ามาได้ในบางพื้นที่ด้วยเช่น
ท่วมมอไซค์
อ๋อทำไมแล้วมันไม่ล้นไปตรง
กันนะครับ โดยนะครับ ในวันนี้
ข้างล่างอะนะล้นไม่ทัน
บริเวณพื้นที่ที่มีฝนมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคอีสานฝน เจ็ดสิบ เซ็นต์ รองลงมาที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคตะวันออกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่อันนั้นล้นคือตรงนั้นเลยเหรอ
และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่
เออนู่น
ขอบอันนั้นเลย
ทั้งภาคเหนือ
ขอบเลย
อีสาน กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออก เดี๋ยวมินจะพามาเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน
เพราะว่าตรง
จะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บางสะพานน้อย แปดจุดแปด ชุมพร แปดจุดสอง หลังสวน เก้าจุดสอง ท่าชนะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สุราษฎร์ธานี ยี่สิบสองจุดสอง ดอนสัก แปดจุดสี่ สิชล ยี่สิบจุดหก บ้านนาสาร สิบห้าจุดสอง พนม สิบสี่จุดแปด พระแสง สิบห้าจุดสี่ ฉวาง สิบจุดเจ็ด ท่าศาลา สิบสองจุดสอง นครศรีธรรมราช สิบสามจุดห้า บ้านกลอง สิบเอ็ดจุดสอง ทุ่งสง สิบจุดแปด ชะอวด เก้าจุดแปด บ้านหนองบอน สิบจุดเจ็ด ระโนด เก้าจุดเก้า พัทลุง สิบสองจุดหนึ่ง บางแก้ว แปดจุดเจ็ด บ้านทุ่งยางงาม แปดจุดสาม ขึ้นมาที่ไทยตอนบนกันนะครับ นางรอง สิบสี่จุดเก้า คอนบุรี หก นนดินแดง เก้าจุดแปด บุรีรัมย์ สิบเอ็ดจุดเก้า พยัคฆภูมิพิสัย แปดจุดสอง นครราชสีมา สิบจุดเจ็ด สะโบด เจ็ดจุดสาม วิเชียรบุรี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง หนองไผ่ สิบจุดหก หนองบัว แปดจุดเจ็ด พิจิตร ห้าจุดหนึ่ง นครสวรรค์ สิบจุดหนึ่ง อุทัยธานี แปดจุดเจ็ด บ้านไร่ สิบจุดสาม บ้านคงวิไล หก กำแพงเพชร เจ็ดจุดเจ็ด อุดรธานี เก้าจุดห้า บ้านพันดอน สิบสี่จุดสี่ บ้านโศกก้านเหลือง แปดจุดสี่ บ้านหวังเพิ่ม สิบเอ็ดจุดสาม บ้านคอกวัว เจ็ดจุดสี่ บ้านนาส้มโฮง เก้าจุดหนึ่ง สิบแปดนาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ ศรีสำโรง เจ็ดจุดสอง บ้านห้วยดัง แปดจุดแปด พิษณุโลก เก้าจุดสอง บ้านลานตาบัว สิบจุดสี่ พิจิตร แปดจุดหนึ่ง ตะพานหิน เจ็ดจุดสาม บ้านบึงนาราง หกจุดหก โคกสำโรง แปดจุดหก วงเวียนสาแก้ว สิบจุดแปด ท่าช้าง เก้า อ่างทอง เก้าจุดเจ็ด พระนครศรีอยุธยา สิบสี่จุดสอง สามโคก สิบเอ็ดจุดเก้า บางเลน เจ็ดจุดหก ปากเกร็ด สิบจุดเจ็ด กรุงเทพมหานคร เก้าจุดสาม นครปฐม เจ็ดจุดเก้า สมุทรสาคร เจ็ดจุดสอง อำนาจเจริญ แปดจุดสอง ชานุมาน แปดจุดเก้า หลังจากนั้นยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง แต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงบ้างนะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา แพร่ น่าน ลำพูน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา ยโสธร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ยโสธร บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง รวมถึงสตูล หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ